มาแล้วครับก้าวเจริญสุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับของ
วันนี้เดี๋ยวเรา
บิ๊กไอซ์ฟาร์มนะครับ ก้าวเจริญนะครับเป็นลูกของแม่เขาหักนะครับกับเจ้าแบงค์นะครับ
คือตัวนี้นะครับตัวนี้สำหรับเกษตรกรที่ชื่นชอบในการพัฒนาในเรื่องกับกระดูกโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับความอ่างความหนาครับก็คือตัวนี้คือตามสไตล์สายเพชรอุดรครับ นี่คือแพงโกล่าอัดแห้งนะครับ ใครที่ได้ควายมาใหม่ ผอมๆยุบๆก็ลองดูครับสูตรของทาง Big Eye Farm นะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ถุงทองเป็นควายที่ได้แกนแชมป์สนามล่าสุดนาจะมหาลัย
สนับสนุนโดยหัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่นลดแมลงวันไร้สารตกค้างทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้นต้องตายูดี
ครับสวัสดีครับผมผู้กองเป็กครับจากชาลีฉายฟาร์มควายไทยครับซึ่งมื้อนี้ผมได้นัดกัน3ฟาร์มมีชาลีฉายมีลูกทุ่งฟาร์มแล้วก็มีเทพรักษ์ฟาร์มเขามาเยี่ยมคุณลุงสมบัติเจ้าของบิ๊กไอฟาร์มครับเพื่อมาศึกษาแนวความคิดและก็วิธีการเทคนิคการเลี้ยงเห็นได้จังประสบผลสำเร็จในเรื่องควายแบบว่าระดับประเทศครับซึ่งมีควายมหาศาลครับซึ่งตอนนี้คุณลุงสมบัติอยู่กำลังมีแขกอยู่ครับพูนครับกำลังมีแขกเดี๋ยวเข้าไปทาอยู่ทางในฟาร์มครับแล้วมื้อนี้ที่เป็นมื้อที่รีดน้ำเชื้อที่เก้าเจริญพร้อมเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าเก้าเจริญรีดน้ำเชื้อแบบใดและการน้ำเชื้อเก้าเจริญแข็งแรงขนาดไหนครับนี่ครับบรรยากาศของฟาร์มนะครับในฟาร์มก็ที่แยกเป็น2โซนนะครับโซนหนึ่งก็ที่เอาเป็นอีกฝั่งหนึ่งไว้ทาไว้พอพันธุ์ตัวใดบ่ทันรู้คือกันครับส่วนโซนนี้ก็ที่เป็นน่าจะเป็นโซนปล่อยครับน่าจะเป็นโซนในการปล่อยครับมื้อนี้จัดทริปครับทั่วครับอุดรหนองบัวเมืองเลยบุกพิษณุโลกครับ
ถือว่าเป็นรูปแบบของการมาทั่วครั้งนี้เป็นให้การให้ข้อมูลทัศนศึกษาไปในตัว
แม่นครับเป็นคล้ายๆว่าผ้าครอบครัวผมกับผ้าครอบครัวผมมาลูกทุ่งฟาร์มกับผ้าครอบครัวลูกทุ่งฟาร์มเทพรักษ์กับมากันทั้งครอบครัวครับรถหาขั้นครับเมื่อขึ้นไปยังไหนเมื่อขึ้น
สบายครับที่อยู่ด้านซ้ายครับ
อยู่ด้านซ้ายครับไปแวะกินข้าวเทพรักษ์ก่อนครับ
ร้านอาหารครับกับข้าวอร่อยมากครับเมื่อคืน
ครับต้องขอบคุณป๋าเย่านะครับที่เลี้ยงเขาแรงแซ่บหลายครับ
เทพรักษ์ฟาร์มครับที่ให้การต้อนรับ
โซนนี้จะเป็นโซนศูนย์รีดครับ
จะเป็นที่ฉีดยาแล้วก็
ครับไปเฮาแอบไปเบิ่งก่อนเฮาแอบไปเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ มาดูตัว โอ้ใหญ่เนาะ หนาตึ๊บ ครับ เพชรเอกนะครับนี่ เพชรเอกเป็นพันธุกรรมของดาวเหนือใช่ไหมครับพี่
ใช่จ้ะ
ครับ
ทำความสะอาด
ครับ เพชรเอกเป็นลูกดาวเหนือนะครับ ดาวเหนือก็เป็น ลูกเพชรอุดรใช่ไหมครับ
จ้ะ
ช่วงเช้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับก่อนเดี๋ยวเราจะรีบเตรียมตัวยังไงครับ
เดี๋ยวอาบน้ำให้อย่างเดียว
ก็เช้ามาอาบน้ำ
ใช่จ้ะ
ครับ
อาบน้ำอย่างเดียวงดการกินก่อน
ไม่กินเลยช่วงเช้า
ใช่งดการกินก่อน
ครับเสร็จแล้วเขาขึ้นซองหรือว่า
เข้าซอง
เข้าซองอย่างเดียว
เข้าซองรีดจ้ะ
อ๋อครับ นี่ครับ วิธีการรีดน้ำเชื้อนะครับคือจังของผมรีดพี่ช้างกะเช้าปุ๊บกะจะบ่ให้กินอหย่าง ครับ เช้าปุ๊บกะทีบ่ให้กินหยังอาบน้ำให้ตัวเย็นๆครับแล้วก็ขึ้นรีดแต่ว่า ของเพชรเอกนี่ จะถนัดเขาซ่อง ครับแต่ช้างมันจะบ่ค่อยขึ้นซ่อง มันจะยินให้ครับแต่ว่าก็ มันก็ลำบากแน่จักหน่อยในการหาตัวเมีย ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่5 ปีนะครับอายุ5 ปี ครับ ความสูงประมาณ ครับ ครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้สำหรับเกษตรกรที่ชื่นชอบในการพัฒนาในเรื่องกับกระดูกโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ความอ่างความหนาครับก็คือตัวนี้คือตามสไตล์สายเพชรอุดรครับ นี่คือแพงโกล่าอัดแห้งนะครับ ใครที่ได้ควายมาใหม่ ผอมๆยุบๆก็ ลองดูครับสูตรของ ทาง Big Eye Farm นะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ปู่เสานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปู่เสาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด160นะครับ
อายุจักปีแล้วครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแม่นปู่เสาบ่คันแม่นนี่
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องครับ
หลายปีครับ นี่ครับโครงสร้างกระดูกแข้งขาพันธุกรรม
สวัสดีครับวันนี้ มาเยี่ยม เสี่ยสมบัติครับบิ๊กไอฟาร์มถือว่าเป็นต้นตำรับควายงามเบอร์ต้นๆของประเทศครับ ของเสี่ยบัตรถือว่าเป็นสุดยอด อีก ถือว่าเป็นไอดอลแล้วก็เป็นอาจารย์ผมนะครับในการเลี้ยงควายงามมื้อนี้
เพิ่นนั่น
ถือว่ามีโอกาสดี ก็เลยมาขอเยี่ยมแล้วก็ขอความรู้เพราะว่ามื้อนี้สิมาศึกษาเรื่องศูนย์ตีน้ำเสือนำ โซนนี้เพิ่นที่เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์เกรดค่อนข้างว่าเกรด A ครับ จะเป็นสายเนื้อโดยเฉพาะครับที่นี่ มีสายเพชรอุดร ทั้งลูกดาวเหนือและลูกเพชรอุดรครับอยู่ตรงนี้จะมีแม่หลักๆอยู่หลายแม่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟัง
พอดแม่พันธุ์แต่ละตัวไหม
ขออนุญาตพี่บัสนะครับแนะนำ สิมีทั้งแม่ของเนื้อหอมนะครับเนื้อหอมเนื้อทอง ตัวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่นาซีเมนใส่เจ้าคอนโดนะครับคุ้มอยู่เอาคอนโด เป็นลูกใบยกนะครับมาปรับกับสายเพชรอุดรตัวนี้เป็นแม่ถุงทอง เป็นควายที่ได้แกรนด์แชมป์ สนามล่าสุดนะจากมหาลัย มอนเรศวรนะครับอยู่วิษณุโลกนะครับถ้วยรางวัลยังไงตัวทัดไปนะครับตัวเด่นเพื่อนจะเป็น แม่เนื้อทองนะครับตัวนั้นก็แกรนด์แชมป์งานชาติแล้วก็งานอุทัยธานี
แม่เนื้อทองเป็นลูกตัวใดย่อ
แม่เนื้อทองเป็นลูกของแม่เนื้อหอม นะครับกับไอ้ดาวเนื้อครับเนื้อหอมก็จะเป็นเหล้าของ ควายเหล้าของพี่บัตรละครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสายเพชรสมบัติที่ท่านกำลังทำอยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าคอนโดนะครับ
ตัวคุ้มฝูงคอนโดนะครับ
ตอนนี้เอาคอนโดมาคุมฝูงอยู่กี่แม่นี่1 2 3 4 5 6 7 8แม่นะครับ
คอนโดจะได้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ความสูงน่าจะ160กว่าครับว่า อันนี้ไม่ขออนุญาต ฟันธง
เพราะว่าบ่รู้
เพราะควายก็ยังเป็นควายหนุ่มอยู่ครับเป็นลูกใบหยกครับ
ครับ
แล้วก็แม่เป็นควายเหล่าค่อนข้างใหญ่เท่าที่ติดตามอันนี้ต้องรอฟังคำตอบจากเสี่ยสมบัติ อันนี้เป็นควายที่เกิดจาก แม่ขนาด140ครับอยู่หนองลำพูแม่ลูกดาวเหนือครับ ไปซื้อเมื่อสมัยน่าจะ5 ปีก่อนครับ5 หรือ 6 ปีแล้วเพราะควายตัวนี้ประมาณ6 ปี ตอนนี้เป็นทายาทเดี๋ยวเราไปดูทายาทกันว่าทายาทตัวนี้เป็นใครมายังไงการให้ลูกผมว่าเด็ดขาดมากๆครับของพี่บิ๊กไอซ์เนี่ยผมชอบก็คือมีเสน่ห์ตรงที่ว่าแกแบ่งโซนแบ่งล็อก การคัดเลือกแม่พันธุ์ ต่างๆไว้ ประจำโซนนะครับ อันนี้จะเป็นโซนของลูกดาวเหนือนะครับแล้วก็เอาลูกของ ใบยกเพิ่นมาคุ้มนะครับ ตอนเช้านี่แกก็จะปล่อยออกคอกนะครับอันนี้จะเป็นโซนคอกเมื่อก่อนคอกก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงเดียว ตอนนี้แยกไปเยอะมาก พื้นที่น่าจะประมาณเกือบ200 ไร่มั้งครับนี้ อยู่ฝั่งด้านหน้าอีก ก็คือควายก็จะแยกออกมาอยู่ลง แกใช้แพงโกล่านะครับเป็น อาหาร แห้งอาหารหยาบที่ค่อนข้างมีโปรตีนค่อนข้างสูง นะครับ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับเกรดไม่ใช่อันเมื่อกี้เกรดค่อนข้างเกรด A นะอันนี้เกรดรองลงมา นี่ดูลักษณะก็จะเป็นสาย ตัวนี้ก็จะเป็นแม่น่าจะเป็นแม่มีนา ที่ซื้อมาจาก หมอสราวุธนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
หมอสราวุธ ตัวนี้ซื้อล้านหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลังสมบูรณ์สวยนะครับแม่มีนานี่เป็นลูกดาวเหนือครับ
ครับ วันส่งมอบผมได้ไปอยู่ตัวนี้
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นลูกดาวเหนือครับ ส่วนตัวนั้นน่าจะเป็น ลูกก้องฟ้าหรือเปล่าครับดูท่าทางอันนี้ต้องรอจากพี่บัตรว่าเป็นลูกใครกันมั่ง ดูควายแต่ละตัวครับแข้งขา น่าจะลูกก้าวเจริญมั่งลูก ใบหยกนะครับเพราะว่าที่นี่จะเป็นตำนานของใบหยก
โอ้คือตันดีใช่ปะ
อันนี้น่าจะเป็นลูกเพชรเอกนะครับเห็นพี่บัตรโพสต์ลงอยู่ ล่าสุดเห็นขึ้นไปดูเพชรเอกที่ลูกเพชรเอกที่เชียงใหม่นะครับเพราะเพชรเอกเมื่อก่อนก็อยู่ที่นี่ ดูหญ้านะครับดูหญ้าของแกนะครับส่วนมากจะเป็นเพงโกล่าแห้ง น่าจะเกรด A ครับนี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจากชัยนาทครับ ค่อนข้างดีมาก ฟ่อนใหญ่นะครับ ฟ่อนเป็นฟ่อนเมืองนอกไม่ใช่ฟ่อนเมืองไทย นี่สายเพชรสมบัติ
โอ้ตัวนี้คือดีเลยวะ เยี่ยม
เราจะไปดูต่อครับก้าวเจริญอยู่ด้านนู้นครับพี่น้องครับ
ไม่เยี่ยม
เรามาดูก้าวเจริญนะครับตอนนี้กำลังซุ่มอยู่นะครับ ซุ่มดูว่าตอนนี้แม่ไหนจะเสร็จก้าวเจริญ ก้าวเจริญ ครับพร้อมมากฟิตเปี้ย เราไปด้านนู้นครับเข้าด้านนู้นจะง่ายกว่า
นี่เก้า
พี่ก้าว
เจริญนะครับ เก้าเจริญ
ระวังนะครับ
พี่เก้า
มีแต่เนื้อครับ โอ้โห นี่ขนาดอยู่ในคอกนะครับ
เก้าเจริญ
ไม่ธรรมดา นี่ก้าวเจริญครับควายดังแห่งยุคครับน่าจะเป็นควายที่มีการขายน้ำเชื้อค่อนข้าง ผมคิดว่าน่าจะเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้กล้าฟันธงได้เพราะว่ายอดขายน้ำเชื้อค่อนข้างดี เพราะว่าเราเช็คจาก center ของหมอปักนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะได้เห็นการรีดนะครับวันนี้มีหลายอย่างครับวันนี้เดินทางมาจาก อีสานเลยนะครับวันนี้ โดย นำทีมโดยป๋ายาว แล้วก็ ท่านผู้กองเป็กนะครับทั้งลูกครับลูกสามวันนี้ ครอบครัวเทพรักษ์ฟาร์มมาหมดแล้วครับ FC ใส่เสื้อ สี
นี่ครับ FC
น้องกำปั้นครับสั่งลุยไปครับโชว์ด้านหลังนะครับโชว์ด้านหลังหน่อย
เทพรักษ์ฟาร์มครับ ครับ
โชว์ด้านหลังหน่อยโอ้โห ทีมเวิร์คครับวันนี้ทีมเวิร์คสุดยอดมากครับ ทีมเวิร์ก ป๋ายาวนำทีมเลยครับ เราจะไปดูอีกโซน ป๋ายาครับสวัสดีทักทาย แฟนเพจของหลานหลานะครับ พอดีวันนี้เราได้รับเกียรติจากช่องหลานหลา หลานหลาอีหลีครับขี่น้ำกลนมู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือขึ้นเกือบท่านมู
ผมป่ายาวครับ
เกือบบ่ทันหมู่
มาจากเทพรักษ์ฟาร์มเมืองเลยนะครับ
วันนี้ป๋ายาวมาเยี่ยมชมนะครับวันนี้ก็ต้องสวัสดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้เป็นไงครับป๋าได้มาเยี่ยมชมของไข่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลก
คักขนาด
ครับมีการพัฒนาขึ้นค่อนข้างหลายนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นการจัดการทั่วไป แล้วก็มีการนำเขาแม่พันธุ์การแยกโซนพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าจะเป็นเก้าเจริญก็ดี
โอ้ตัวนั้นแหม
พ่อพันธุ์หลายๆตัวก็ดีนะครับเพราะจะแยกเป็นโซนควายอยู่ต่างๆครับถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่ดี
ได้
เฮาก็จะได้นำไปพัฒนาอยู่ของเฮานะครับเฮาก็ว่าเฮาคักแล้วกันครับมาเพิ่นคักกว่าเฮาหลายครับ
โอ้ครับ ครับ
มื้อนี้สุดยอดครับพี่น้อง
นี่ไหม
ต้องมาเห็นกับตานะครับสิบปากว่ากับว่าทอตาเห็นนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับ
โอ้ตัว
ก่อนครับ เราจะไปดูเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้ก็คือลูกแม่ถุงทอง
ครับ
มหาชนนะครับเป็นลูกของก้าวเจริญ เรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงควายน้อยตัวนี้ ได้ทราบข่าวว่ามูลค่าซื้อขายกันที่ 1,500,000 บาทนะครับแต่ตัวนี้เจ้าของ ไม่ขายนะครับซื้อแล้วก็ เก็บไว้ที่นี่นะครับดูนะครับตัวนี้เป็นลูกของ ตัวเมื่อกี้ครับที่ว่าชื่อถุงทองเกิดจากแม่140อันนี้เป็นลูกก้าวเจริญครับ อันนี้ชื่อ
อันนี้ลูกแม่ถุงทองบ่เนี่ย
แมนครับตัวนี้เป็นลูกของพี่เก่านะครับกับสายดาวเหนือนะครับสายเพชร
ตัวนี้ที่ว่าเกิดมือแรก ราคาล้านหนึ่งเห็นบ่
ใช่ครับตัวนี้คือชื่อมหาชนครับ น่าจะประมาณปีกว่าๆครับ อันนี้จะเป็นควายแคะครับดูบ้านควายแคะ อันนี้แคะจริงๆครับมีทั้งใหญ่ที่สุดและก็ เล็กที่สุดครับวันนี้ซื้อมาจากคุณหมอสลาโรวันนั้น
1 ล้านเหมือนกัน
ตอนนี้สมบูรณ์มากครับ3ตัวดูครับ น้องอะไรยังไม่รู้ชื่อเดี๋ยวค่อยรอติดตามดูว่ามันชื่ออย่างนะครับ ส้นนอกกับนี่นะครับอยู่ส้นนอกคือเป็นควายฝูง
ไปเบิ่งอยู่ครับผมไปเบิ่ง
ประมาณ100 กว่าตัวไหมครับพี่ ตอนนี้ประมาณ100 กว่าตัวไหม ประมาณ100เนาะ ค่อนข้างเยอะครับควายเยอะ ขออนุญาตเป็นไกด์ชั่วคราวนะครับคงไม่ว่ากันครับพี่สมบัติไม่ว่างครับวันนี้รับแขกไป2คณะแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 ครับมิถุนายนนะครับ สดสดร้อนๆตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับน่าจะเป็นเจ้ากล้องฟ้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ครับดูควายพ่อพันธุ์แต่ละโซนนะครับนี่คือกล้องฟ้านะครับเป็นพญาควายตัวหนึ่งครับที่เกิดจาก แม่เนื้อหอมนะครับแม่เนื้อหอมเป็นแม่สาย เพชรอุดรนะครับกับ ตัวนี้ กับพ่อมังกรหยก
มันจะปีแล้ววะโย
ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ6 ปีครับ น่าจะเริ่มเต็มควายไปสู้อยู่นิดนึงครับเพราะว่าช่วงนั้นที่เสียบอกว่าแต่งเล็บแล้วก็ทำให้ ขาไม่ค่อยดีได้ไปรักษาที่กาฬสินธุ์นะครับให้หมอสยามเวชรักษานะครับ แต่ตอนนั้นสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์ ตัวนี้เป็นลูกของมังกรยกมังกรยกเป็นเหล่าของ เจ้าแม่มารวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแม่พันธุ์ อันนี้ชื่อน้องหยกใช่ไหม
ใช่หงยก
หงหยกเป็นลูกของ น้ำอ้อยกับมังกร หยกจะเป็นลักษณะโซนคล้ายๆกันนะครับดูมีเอกลักษณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำอ้อยนะครับเป็นเหล่า
เราของไอ้เดาวเหนือค่ะ
ดาวเหนือครับดาวเหนือครับอันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ทั่วไปนะครับที่เสียบัตรเอาเข้ามาพัฒนานะครับมีหลากหลายนะครับมีค่อนข้างหลากหลายทั้งแคะ ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งงาม วันนี้ทั้งวันยังไม่เสร็จครับวันนี้ น่าจะประมาณตอนนี้100 กว่าตัวเนาะ พ่อพันธุ์กี่ตัวครับ
เจ็ดเพื่อเราไว้บ้านเราเจ็ดนะ
พ่อพันธุ์7ตัวนะครับมาดูว่าเจ๊ร้านมีวิธีการ จัดการดูแลไงอยากให้ร้านหล่า มาคุยกับพี่ร้านนิดนึงครับ พี่ร้านครับเชิญครับ ก็คืออยากให้พูดนิดนึงว่าตอนเช้าเรามีวิธีการ แยกพ่อพันธุ์ยังไงแต่ละโซนเพราะว่าพ่อพันธุ์ค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้การดูแลพ่อพันธุ์ ในฟาร์มเนี่ยผมว่าค่อนข้าง ละเอียดอ่อนพอสมควรเพราะว่าถ้ามี2ตัวขึ้นไปก็ค่อนข้างยากอันนี้มีทั้ง7ตัวนะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวให้พี่ร้านได้อธิบาย
ส่วนที่ว่าพ่อพันธุ์ของเราตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้หมุนพ่อพันธุ์
หมุนพ่อพันธุ์ครับ
ก็คือว่าเราจะหมุนรอบถ้าอย่างซุปเปอร์อย่างก่อนซุปเปอร์อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้เราหมุนซุปเปอร์ออกไปไว้ข้างนอกแต่มานอนในนี้แทนปลาเสา
ครับผม
ปลาเสาก็จะต้องไปแทน ดาวเหนือเพื่อเอาดาวเหนือไปแทนคอกโน้น
ครับ
ส่วน คอนโดกับเพชรเอกจะอยู่ที่เดิม
ที่เดิม
ส่วนมังกรขาวไอ้หงขาวเราไปอยู่เหนือแล้วเอาไปฝากเหนือ
เอาไปฝากที่เหนือ
พ่อพันธุ์ของเราที่ว่าเราทำไมเราไม่ต้องขังคอกทั้งวัน เราจะใช้สับข้อลงฝั่งแปลงของ
สับหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปให้ไปอยู่กับสาวคนอื่น
อ๋อหมุนกันอย่างนี้ครับ
ก็คือเขาจะไม่ได้เครียดใช่ไหม
ครับ พี่แล้วทีนี้เวลาอย่างตัวเมียที่ไปอยู่กับเขานี่คือเป็นตัวที่ท้องแล้วหรือว่า
แล้ว
ส่วนมากก็เป็นที่ที่ท้องแล้ว
อ๋อครับก็คือว่าตัวเมียที่ยังไม่ท้องเนี่ยเรามาเก็บไว้คอกก่อนพอท้องแล้วเราค่อยปล่อยไป
เราก็ต้องมาก็อีกทีส่วนมากมันก็จะมีที่ว่าทั้งปล่อยเลยแล้วก็ไม่ปล่อย
ครับ
อ๋อคล้ายๆว่ารอผสมก็มี
อ๋อครับ
ใช่แล้วเราก็รอดูอาการพวกที่ว่าท้องยากๆเราจะเอาไว้กับเรา
ครับ อ่าครับ
เพื่อเราสังเกตการ
ครับ
มันจะได้ใกล้ชิดกับเรามาก
พี่แล้วทีนี้เราจัดการยังไงสมมุติว่าพ่อพันธุ์เรา7ตัวที่หมุนเข้าแปลงใช่ไหมครับ
อ๋อ
จ้ะ
พอหมุนเข้าแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวที่มันยังไม่ท้องมันก็อยู่แปลงเดิม
ใช่พวกนี้มันก็ได้เจอกันแต่ว่าเราจะถ้าเกิดอย่างกรณีอย่างสมมติว่า
ครับ
กล้องฟ้าก็ต้องลงถ้าเกิดอย่างพุทธ สมมุตินะคะไอ้เนื้อหอมหรือว่าน้องสาวเขาเป็นสัตว์
ครับ ครับ
เราจะต้องเก็บไอ้กล้องก็ต้องอยู่นี้
อ๋อครับก็คือว่าเราสังเกตทุกวัน
ใช่อ่ะ
ก็คือเราปล่อยหมุนเวียนอยู่แต่ว่า สมมุติว่าพอใกล้เวลาจับสัตว์เวลาที่มันจะเป็นสัตว์เราก็ค่อยดึงเข้ามาเราอยากผสมตัวไหนเราค่อยผสม
ใช่ ใช่อ่ะถ้า
เพราะว่า
อืมครับ
ตัวไหนเราเลือกข้อได้เลยเรา
เพราะว่ามันมีสายพันธุ์ทั้งถ้าเป็นลูกตัวเดียวก็ต้องแยกให้มัน
ครับ ครับ ไม่เผื่อว่าคนที่เขาดูอะเขาไม่เข้าใจไงเห็นเราวนเอาแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นพ่อตัวไหนเนี่ยครับก็คือว่าพี่เขาเนี่ยจะมีสถิติในการ
เข้าใจครับ คัดเลือก
จับสัตว์ครับพอเริ่มจะใกล้จับสัตว์เราก็จะเอามาไว้ต่างหากเพื่อที่จะผสมตัวที่เราชอบใช่ไหมครับพี่ครับพอเราติดท้องเอาไปแล้วก็ปล่อยไปเพื่อไม่ให้เขาเครียดนะครับนี่คือการจัดการ
ใช่จ้ะใช่
การจัดการบริหาร
บริหารครับ
แต่ละวัน
ครับ
ใช่
ก็คืออาจจะยุ่งอยู่ในช่วงวันที่มีการเปลี่ยน
ครับ
ใช่อ่ะ
พี่ครับแล้วทีนี้แต่ละโซนเนี่ยแต่ละโซนเรากำหนดไว้ว่าโซนนี้ต้องเป็นสายเพชรอุดรโซนนี้ต้องเป็นสาย
ใบหยก
ใบหยกสายดาวเหนือสายอะไรครับ
ไม่เลยจ้ะเราใช้จำเอาอย่างเดียวว่าเฮ้ยไอ้นี่ลูกของนี่นะ
อ๋อหรือคือ
ร้านจะจำควายของร้านได้หมดเลย
อ๋อคือพี่ร้านจำได้หมดใช่ไหมครับ
ก็คืออันนี้ก็ถือว่าต้องยอมรับเพราะว่าพี่ร้าน
อ๋อครับ ครับ อืม
เข้าใจบริบทของควายแต่ละตัวอันนี้ผม
ครับ อืม
ก็ยอมรับแกแล้วก็ติดตามแก
ครับ อืม
มาตั้งแต่เลี้ยงควาย
อืม
ยุคเริ่มต้นนะครับพี่ร้านนี่คือเป็นหญิงแกร่งที่ผมเห็นแกจูงสนามประกวดตั้งแต่ปี5554เริ่มมาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
พี่ร้านจะจูงกับเสียบัตรเลยไปทั่วประเทศ
อ่า ครับพี่ร้านนี้เริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนครับตี
แล้ว
5ไหม เวลาเราจัดการฟาร์มเราเนี่ย
ถ้าเกิดว่าพี่ร้านตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยถ้าเกิดอย่างหน้านั่นปุ๊บไปสี่ก็ต้องเตรียมสตาร์ทตัวเองแล้ว
ตื่นตอนไหนก็ตอนนั้น ตีสี่ก็คือเราให้อะไรครับตอนแรกมาดูอะไร
อ่าครับ
เขาก็มาเช็คควายเราก่อนแล้ว
มาดูพฤติกรรม
อ่าเช็ค
ก็เอาหญ้าให้
ครับ
อ่ะ
ไอ้พวกที่ว่า
อันนี้เคล็ดลับนะครับฟังดูครับ
นั่นปุ๊บเอาหญ้าให้เขากิน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอ้ยวันนี้ไม่ทันนะอย่างกรณีเราลงมุ้งแล้วถ้าไม่ลงมุ้งเราก็เอาหญ้าให้กินได้แต่ถ้าเกิดลงมุ้งปุ๊บมันก็จะเอาหญ้าให้ยากแต่ว่าเราก็ต้องรีบเปิดมุ้งด้วย
ครับ ครับ
ทุกคอกใช่ไหมครับหรือว่า
อืม
พี่ร้านต้องขึ้นลงทุกวัน
อ๋อกี่คนครับกี่คน
อืมครับ
คนเดียว
อ๋อคือพี่ร้านนี่ก็คือเป็นลิเบโร่เลยก็คือเป็นฟรีสไตล์ทั้งคืน ไม่ว่าควายจะเจ็บจะไข้จะป่วยพี่ร้านจะดูแลทั้งคืนและพี่ร้านประจำอยู่ที่นี่
<laughs> อืม ครับ
จะ
แล้วคนงานจะเข้ามาตอนไหนครับ
คนงานก็เข้าเวลาทำงานเขา
ทำงานเขาก็คือ
อืม
เวลา7:30
7 โมงต้องมาเพราะว่าควายต้องออกแต่เช้าเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าเลิกงานเนี่ยคนงานเขาจะเลทเวลาให้เรา
อ่า
อืม
คือว่าแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วไป
เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าควายนี่ครับก็คือว่า
อ๋อครับ พี่ร้านครับแล้ว
มันแล้วบ่เป็นครับ
อย่างขี้มันเนี่ยครับเราจัดการยังไงครับเราตักออกทุกเช้าหรือไงครับ
เราต้องทำความสะอาดทุกเช้าตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าเก็บละ
ก็ตักโดยใช้คนงานรถ
อ๋อครับ ครับ
เข็นขนาดเล็ก
ใช่
ไปกองไว้เพื่อที่จะไปใส่แปลงหญ้านะครับ
แต่แปลงหญ้าเรา
เป็นยาก
แปลงหญ้าแปลงนาข้าวเราแปลงไร่เรา
แล้วขออนุญาตถามพี่ร้านอีกนิดหนึ่งก็คือว่า ในกระบวนการต่อไปก็คือหลังจากเก็บควายเสร็จเนี่ยพี่ร้านไปตัดหญ้ากี่โมงอะไรแบ่งเวลายังไงอธิบายนิดหน่อยครับ
อ๋อช่วงนี้ร้านไม่ได้ออกตัดเองแต่ให้ลูกน้องออกตัดมา
ครับอ๋อ
ก็คือพี่ร้านจะควบคุมอยู่ข้างใน
ครับ
ใช่จ้ะ
แล้วเราใช้รถช็อปหรือว่าใช้เครื่องตัดอะไรยังไงให้พี่ร้านอธิบายนิดนึง
ต้องดูเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดว่าอย่างกรณีฝนตก
อ่า
อุปกรณ์หยุดให้หมดเลยเครื่องสปายลง
อ่า
ก็
เดี๋ยวไปติดอีกเสียเวลาอีกใช่ไหมครับอืมครับ
คือที่นี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีนะครับมีรถช็อปมีรถตัดหลายคันนะครับ
อืม
ดินเราพัง
ดินมันพัง
แต่พี่ร้านบอกให้ข้อคิดนิดนึงครับว่า ต้องดูสภาพอากาศวันนั้นด้วยนะครับถ้าสภาพอากาศมันแฉะมันลงไม่ได้มันก็ลงไม่ได้ก็เอาเครื่องเล็ก
ใช่เอาเครื่องสปายลงไปสปาย
เครื่อง ไกลนิดหน่อยก็ช่างมันวันไหนไม่ได้ตัดก็คงกินหญ้ากินฟางกับ
เมื่อกี้
ขึ้นจากวันที่เราไม่ได้
อ่านไป
เมื่อกี้ผมแอบเห็นลุงสมบัติมาแล้ว
ฝนตกหนัก
ครับ
เดี๋ยวสักพัก
ไปกับ
เราจะไปตามเดี๋ยวเราจะไปดูโซนนั้นไปดูว่ามีรถช็อปรถอะไรจริงไหมนะครับ
เดินไปกับปลายาวแล้ว เดี๋ยวเราไปหาลุงสมบัติก่อนดีกว่า
วันนี้เราเข้มข้นพอสมควรครับวันนี้ มาไกลครับต้องขออนุญาตเก็บความรู้ ไปฝากพี่น้องเราด้วยอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสุดยอดอีกอย่างหนึ่งครับนี่เป็นเชื่องตาชั่งครับอันนี้โกหกไม่ได้ครับหายากครับในประเทศไทยแต่ละฟาร์มไม่มีครับ เวลาเราจะชั่งน้ำหนักนะครับเราก็จะเอามาขึ้นตรงนี้นะครับ
เนี่ยลาลามาทางนี้
ว่าควายแรกเกิดหรือว่ากระทั่งหย่านมหรือว่ากระทั่งจับขายนะครับ
ทีนี้มันจะขึ้นตรงไหนครับ
เราขึ้นนี้
ขึ้นไปเลยครับ
อ่า
ลองดู
เดี๋ยวพี่จะเปิด
ดูผมหนักเท่าไหร่
เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวพี่ร้านเปิดดูแล้วครับ
ไปดู วันนี้เราจะชั่งน้ำหนัก ผู้กองนะครับว่าผู้กองจะหนักประมาณไหนว่าค่ามาตรฐาน
78
78 เลทเท่าไหร่ เมื่อคืนกินเยอะหน่อย
ขึ้นได้เลยจ้ะ
เมื่อคืนกินข้าวเยอะหน่อยครับ โอเค
85 85ไหมพี่
83
เอาไปดูครับ
โอเค โอเคครับมาตรฐาน
เราจะเห็นมองก็จะเห็น
มาตรฐานครับ
ครับบวกลบนิดหน่อยนะครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
83ลงแล้ว
นี่ครับจะไปดูโซนนี้ครับเดี๋ยวผมจะพานิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาลุงบัตรก่อนกินข้าวก่อน
อ๋อ เดี๋ยวจะมาไล่อีกทีนึงเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีระบบไม่มีอาหารมีหญ้า
ออกมาแล้วครับพี่ก้าวพี่ก้าวครับไปพร้อมพี่ก้าวพอดีครับ
มาป่ามาเดินมาครับ เด็ดครับวันนี้เด็ดเด็ดวันนี้มีการรีดน้ำเชื้อก้าวเจริญ
ครับ
มาแล้วครับก้าวเจริญสุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับของ
วันนี้เดี๋ยวเราไปดู
บิ๊กไอซ์ฟาร์มนะครับ ก้าวเจริญนะครับเป็นลูกของแม่เขาหักนะครับกับเจ้าแบงค์นะครับ
พี่ก้าวรีดน้ำเชื้อนะครับ
ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ทั้งเจ้าแบงค์แล้วก็เจ้าเขาหักอันนี้กำลังฟิตนะครับกำลังจะไปดูครับ ฟิตเปี้ยเลยครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะครับกับทีมงาน ของเราทีมงาน พ่อลูกอ่อนครับ
พ่อลูกอ่อนทีมงานพ่อลูกอ่อนนะครับ
จาก ชาลีฉายฟาร์มควายไทยจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนกับผม
ครับ ลูกทุ่ง
อันลูกทุ่งฟาร์มนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เมื่อนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ พอดี มาเบิงเพิ่นลีดน้ำเสือนะครับ เก่าเจริญนะครับ มาเบิงนะครับควาย นี่นะครับที่ว่าชื่อก้าวเจริญ เป็นควายที่มีกระดูกค่อนข้างใหญ่นะครับ เจ้าแบงเนี่ยคือพ่อเขานี่เป็นควายสายอุทัยธานีนะครับ เมื่อก่อนได้แชมป์อยู่ อุทัยธานีนะครับ คุณลุงพิพัฒน์นะครับผู้พันนะครับพิพัฒน์ด่วนย่าวเฮานี่นะครับ ได้ซื้อหน้ามาน้ำกับ น้องของภูมิกับอเนกนะครับ ก็คือพี่ พัชระนะครับ เตาสุภาพนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ที่ไปที่มา พอดีคุณลุงศรีนะครับเพิ่นซื้อลงมา กับคุณลุงผู้พันนี่แหละครับ คุณลุงผู้พันพิพัฒน์กุลัดนามนะครับ ซื้อมาแล้วก็ได้มาผสมกับแม่เขาหักของคุณลุงศรีนะครับ ก็เลยออกมาเป็นเจ้าก้าวเจริญนะครับ หลังจากนั้น
ลุงหมอมาหรือยัง
คุณลุงศรีนะครับก็ได้นำเข้าประกวดทั่วประเทศไทยนะครับ จนสร้างชื่อเสียงแล้วก็มีความโด่งดังพอสมควรนะครับแกนแชมป์ในประเทศไทย นับถ้วยรางวัลบ่ถ้วนนะครับ
เดี๋ยว
ปีนั้นนะครับ
เดี๋ยว เขาเห็นเขาไอ้
ครับ
เขาสั่งขึ้นยังไง
เสียบัตรเพิ่นก็เลยมักคักนะครับ มีการซื้อขายกันมูลค่า1,500,000 บาท ที่งานขอนแก่นนะครับ ปี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณปี 61 นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ พี่ก้าวเจริญ
มาเข้าร่มมาเร็ว
ความสูงน่าจะประมาณ
ช้างฉี่ไม่ใช่ช้างพี่ก้าวเจริญ
160 ปลายๆแล้วนะครับ ตอนนี้ 160 ปลายๆได้นะครับ
พี่ก้าวฉี่พี่ก้าวฉี่
มีเนื้อค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ กระดูกใหญ่ จุดขายเด่นจุดเด่นก็คือหน้าตาหล่อเหลาออกการ ที่สำคัญ มีการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ค่อนข้าง ดีนะครับ